สวัสดีเจ้าพ่อ
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> ว่างบ่จ้าพ่อว่างบ่
โอ้ยกะสิว่างอยู่จักหน้อย
จ้า
ว่างบ่หลาย
เอาคือว่าจังสั่นพ่อ
โอ้ยว่างมือจากแท่นรถว่างหัน
โอ้
<laughs> เป็นจะได้เป็นจะได้เป็นจะได้
เป็นจังไดก็เข้าอีกแล้วหั่นแหล้วพ่อเลขเทิงลาวเทิงน้อยหั่น
เอาเข้าอีก เข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วที
โอ้
ฟันสามเก้าออกเก้าสามเนาะ
จ้า
<laughs>
<laughs> บ่มีหยังฉุดอยู่แล้วพ่อเดี๋ยวนี้
ฟันตัวใดออกตัวนั้น
จ้า
งานมีงานและก็ต้องมีเงิน
โอ
วันไหนไม่มีงานวันนั้นก็ไม่มีเงิน
้ ถูกต้องค่ะ
ให้ให้เป็นคำกรมานี่
โอ้ จ้ามื้อนี้คือส่งอารมณ์ดีแต่เช้าเดี๋ยวพ่อแม่นเลขสิเข้าอีกแล้วบ่
โอ้ ยเมื่อนี้อารมณ์ดี มันที่เขาอีก
จ้า
<laughs> อ้าว เข้าสู่ขบวนการหวย ลาวและนอย เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ฮอดเดี๋ยวก็ฮอดเลขใหญ่แล้วเนาะ
แม่นเจ้าพ่อ
เลขใหญ่งวดนี้ คิดว่าจะไม่รอดอีกแล้ว
เข้าอีกแม่นบ่พ่อ
เดี๋ยวหอนมือก่อนใจเย็น
อ๋อ
กำลังอ่ากำลังกอง
<laughs> จ้าจ้า
กองขันหนึ่งแหละมันก็ต้องกองสองขันใส่ผ้าขาวบางสั้นแรกสั้นสองสั้นสามผู้แล้วมันจะอยู่โต
จ้าพ่อ
อืมเห็นจังไรเนาะ กระบวนการคนคิดหวย <laughs> อ้าวเด่นวิ่งรูด
จ้า
เก้าและหนึ่ง
เด่นวิ่งรูดเก้ากับหนึ่งค่ะ
แนนเก้าและหนึ่งหนึ่งก็มีหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
วันนี้วันพุธใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละมันไม่หนี สามสี่ห้าหรอกเลข
โอ้จ้าพ่อ
สามสี่ห้าต้องมาเห็นแน่นอน หาใบกับอยู่
เอาอีกแล้วบ่พ่อมื้อนี้หามไว้ก็บ่อยู่อีกแล้วบ่ <laughs>
เลขสามตัวสองหัว
จ้าพ่อ
ห้าหนึ่งสี่ห้าเก้าสี่
ห้าหนึ่งสี่ห้าเก้าสี่ค่ะ
กันไปสามหัว
จ้า
หกหนึ่งหกสี่หกหก
หกหนึ่งหกสี่หกหก
นี่แหละ
อืมอันนี้ในส่วน
วันนี้
เลขลาวเนาะพ่อเนาะ
แม่ลากไปนอนไหนกันล่ะ
จ้าพ่อ
เพิ่นซื้อเพิ่นมักตัวไหนไงเพิ่นเลือกเอามันออกในเบิดนั่นล่ะ
จ้า
อืมมันบ่มีหยังที่มาอ่า ขวางกันมันได้ดอกแต่มันสิมา
อืม
มันเป็นแสนดอกมันบ่มีหยังดอก
จ้า
คนเรา เซียนในโลกทั้งหลายทั้งปวง มีอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าสิบเก้าท่าน
บู หลายเดี๋ยว
เอาหลายเนาะ มัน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 มีจังหวัดเดียวเด้มันอยู่ผู้ละจังหวัดอยู่ผู้ละมุมผู้ละแจ
จ้า โอ้จ้า
แย่งเลข สิบตัว แม่นบ่
จ้า
แย่งเลขสิบตัว เอ่อเอ่อหนึ่งถึงศูนย์ศูนย์ถึงเก้านี่แหละไม่ไปไหนหรอกแล้วแต่ใครจะโชคแล้วแต่จะมีดวง
จ้าพ่อ
จับมันอยู่ เพราะว่าตัวเลขมันก็เหมือนคนเรานี่แหละบางวันมันก็ปิ้นป้อนเหมือนกัน
จ้า
เออเอาที่เอาที่ แล้วทีนี้ก็ไปที่ เอ่อ เอียงเนาะเห็นไว้นี่เนาะ
เก้า
เลขเก้าเสียน
จ้าเก้าเซียนจ้าพ่อ
เก้าเสียนสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์
สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์
สามแปดสามเก้าสามศูนย์
สามแปดสามเก้าสามศูนย์ค่ะ
สองแปดสองเก้าสองศูนย์
สองแปดสองเก้าสองศูนย์ค่ะ
แต่ว่าเลขศูนย์เลขหนึ่งเนี่ยมันสิบ่ยอมหนีดีบ่
อืม
มันสิบ่หนีอีหลีบ่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนี่นะ
บ่แม่นสิอยู่อีกแล้วบ่พ่อมื้อนี้
ก็คิดว่าถ้ามันอยู่มันก็สิออกอยู่นี่ล่ะ
จ้า
อ่ามีศูนย์มีศูนย์กันยังแน่นี่เอามีศูนย์ก็สี่ศูนย์ สองศูนย์สามศูนย์
จ้า
อืม อันมีหนึ่งกับหนึ่งสี่หนึ่งห้า ไปสันตัว อันมีเก้ากับเก้าสี่เก้าห้าไปสันตัวมันก็อยู่แถวนี้ล่ะ
จ้าพ่อ
อืมมักตัวเล็กก็เลือกเอา เอฟ ซี ก็ได้ อืมถ้าเขาก็ฝันกันฝัน ถ้าแม่งถ้าแม่งว่าโอ้คือฝันเห็นไก่เนาะเมื่อคืนเนี่ยเก้าสี่เก้าสี่เก้าห้า
โอ้
<laughs> จัดเนาะ อ่าเสี่ยวก็ฝันเจ้าของเนี่ย
จ้า
อ้าวไปส่วนที่น้อย
จ้าพ่อ
น้อยวิ่งรูดสามกับหนึ่ง
วิ่งรูดสามกับหนึ่งค่ะ
เห็นบ่มาเกี่ยวกันลองซ่องเลย
ม
มันลงตัวอ่า ลงตัวกันเลยลงซองเลยเนี่ยเลขสามเสียนก็มีเลขเก้าเสียนก็มีสามแปดสามเก้าสามศูนย์
จ้า
อืมมันก็ติดสามอยู่อ่าเลขเลขหลักของลาวนี่ก่อนหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า อืมมันก็มาเข้ากันอยู่เด้
จ้าพ่อ
เกี่ยวกันคืออยู่มื้อนี้คืออยู่ดอก
จ้า
อืมว่าสิไปในแนวทางที่ดีอยู่นะ
โอ้
แนวโน้ม
แนวโน้ม
วันนี้กันน้อยให้สามสามหัว
จ้า
กันไปเนี่ย ตัวกันก็สำคัญคือกัน
จ้าพ่อ
แต่เชื่อมันโตจาก ทั้งสูงมันก็ลงมาเนี่ยตัวกันทั้งใต้นี่ละ มีแปดศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดเก้า
แปดศูนย์ห้าเจ็ดห้าเก้าค่ะ
มาเจ็ดเก้า
โอ้เจ็ดเก้าค่ะโอ้ย
มันจะออกหาเก้าอีหลีบ่เนาะเลยเนาะ
อันตัวพ่อ <laughs> วางสันตี
นั่นแหละมันกติมาล่ะ โดยเฉพาะเลขวิ่งจับตาดูให้ดีไผมีตัวดีตัวดังก็เอามาเสียบเข้าไป
จ้า
บ่พลาดดอกเลขวิ่งนั่น เขาทุกงวดเขาทุกมือ ว่าหันล่าวิ่งยังวิ่งสองกับศูนย์เนาะ
อ่างวดเมื่อกี้ที่พ่อให้มาน่ะเล่าพ่อให้วิ่งสองกับศูนย์กับสองอ่ะล่ะพ่อ
นั่นมันมาแต่เลยเปิดเปิงบ่เห็นบ่
จ้า
มาถึงล่างถึงบนถึง ตะพื้ตะพื้
แมนอยู่พ่อ
เลขวิ่งมันบ่พลาดดอกบ่ค่อยพลาด นั่นแหละขอสำคัญว่า ตัวจับคู่นี่ลางเทื่อมันก็เป๊ะลางเทื่อมันก็บ่เป๊ะก็แล้วแต่มันเนาะ
จ้าพ่อ
เออมีเขามีหลุด แต่ว่าถ้าไปตามเลขวิ่งนี่บ่ขาดทุน
จ้า
อืมคันว่าโอ้มื้อนี้ คิดตัวใดบ่ออกซื้อตัวใดบ่ถือก็วิ่งเอานะ
โอ้แมนอยู่พ่อแมนอยู่จ้า
อืม เลขวิ่งเข้าไปมันก็ได้อยู่แล้วล่ะเงินบางหันมันก็ เลขลาวมันก็มาเห็นบ่เลขรถพามาเห็นบ่หาหนึ่งเป๊ะเลยเห็นบ่
นั่นแล้วหนูว่าสิถามอยู่นี่มื้อนี้บ่มีอีกบ่สันติพ่อ
มื้อนี้แฮงมาแต่ดึก
โอ้ เข้าคักพ่อมื้อนี้เอ้า
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่านี่เด้ไปขี่เอารถเขาฮอดบ้านผมว่ารถเขายางหัวทั้งหน้าทั้งหลังนะ
โอ้จ้า
หัวจังได๋พร้อมกันรถ ทั้งมีสองอย่างกับหัวสองอย่างห่วยการมีสี่อย่างมันสิบ่หัวสี่อย่างบอกอะไรวะ
<laughs>
มันสำคัญอยู่แน่เลขรถพามานี่มันเศร้านี่
จ้า
เออมันเห็นบ่มันเฮ็ดให้มาสองงวดได้เนาะ
แม่นจ้าพ่อ
ให้งวดแรกก็เข้าให้งวดสองมาก็เข้า โอ้แล้วมื้อนี้มันสิบ่เข้าไปเป็นไปได้จังไดมันมาตรงกันคักกระดอ
จ้า
เออ ห้าหนึ่งศูนย์
เลขรถพามาห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ
นั่นแหละ
โอ
ลองดู
้
อันนี้เลขฮานอยก็มีอ่าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
จ้า
เออนี่เห็นบอกมันก็มาเข่าหนึ่งศูนย์ปั๊บ อ่าเลขตัวกันนี่ก็มีห้าเจ็ดแต่ว่าเขาก็หาเอาเข้ากันอยู่ได้เลขมื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออันห้าน้อยพ่อยังบ่บอกหนูอยู่ดิว่าสามนี่จับใส่สามหยังหนึ่งจับใส่หนึ่งหยังแม่จ้ะ
เอาก็ยังบอกเราแม่นบ่
บ่ พ่อเว้าว่ามันไปเข้ากับเอ่อเลขลาวกับเลขเอ่อเก้าเซียนว่าซั่น
บาทคือให้เลขตัวกันไปบาทเอาแปดศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าเจ็ด แล้วก็
แม่นนั่นล่ะพ่อพ่อให้แต่ตัวกันมาตัวเจ้าคู่พ่อยังบ่บอก
เอาตัวจับผู้บ่ให้สมบ่ได้นี่ เอามันมาที่ถือกันเอาท่านเอาจับให้เอา
อ่านตัวพ่อ จ้า
หลักหนึ่งก็มีหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
จ้าพ่อ
หลักสามก็มีสามแปดสามสองสามศูนย์
สามแปดสามสองสามศูนย์ค่ะ
วันนี้ได้มาหกคู่
จ้าพ่อ
กันนี่แหละก็มีแค่นี้โอ้ยเรื่องไผ่ที่เสร็จเนาะ
เออเกือบเนาะนี่เนาะ
เกือบได้เนาะ เกือบมันอ่อนมันกวนเนาะ
โอ้
เบิ่งไปมากๆตาลายเว้ย
จ้า
เออมึงก็เอาผิดพลาดประการใดขออภัย
ให้อภัยได้อยู่พ่อให้อภัยได้อยู่จ้า
เออเอาบาดิกาเบิร์ดเนาะเล่าก็หายไปแล้วเนาะ
จ้าพ่อ
กันเล่าก็หายแล้ว
ให้แล้วจ้า
เออเก้าเสียนก็หายแล้ว
จ้า
อ่าน้อยก็หายไปแล้วหกคู่
จ้าพ่อ
กันไปสามคู่
จ้า
น้อยวันนี้ ฟันไหนอยู่บ่
เอาอีกพ่อฟันอีกเขาดีดีโตพ่อฟันตัวพ่อเน้นหัน
ยังว่าให้ฟันไหนอยู่บ่บ่ ออกออกแต่ตัวฟันแล้วมันจะบ่โพดไปบ่
<laughs>
เลขหลักสามเรื่อยๆจะฟันตัวไหน จับหลักสาม ฟันไปที่สามแปด
สามแปดค่ะ
เออฟันไปที่สามแปดหลักหนึ่งหลักหนึ่งฟันไปที่หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
เออเลขตัวกันนี่ ฟันไปที่แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะ
เอาไปสาม สามหัวพ่อ
โอ้ยแขนแขนเลยเป็นบ่พ่อ
อืมสามหัวนี่พ่อ
จ้า
ถ้ามาปั๊บคานแรกถ้าถ้าถ้าคาดไม่ผิดคานแรกถ้าสามมันมามันก็จะมาสามแปด
จ้าพ่อ
อืมสามแปด ถ้าสามไม่มา มันก็จะวิ่งไปอยู่แปดศูนย์หรือหนึ่งหกอย่างนี้นะ
โอ้ยปานนั่นเลยเป็นบ่พ่อฮู้ได้ปานนั่นเลย
อืม เออนี่ล่ะเพราะว่าแต่ซุ่มนั่นกะระวังบ่กะละกะสี่บ่ได้กันนั่นล่ะออกได้เบิดนั่นล่ะ
จ้าพ่อ
เพราะว่าเลขมือนี่คือคือคือ ตั้งแต่เกาะอ่าเที่ยวเที่ยวเที่ยวก่อนเที่ยวทุกเที่ยวจับเลขมักจะมักจะจับขี้ขี้
จ้า
วันนี้จับคู่ขี้
โอ้จ้าพ่อ
อืมขี้ขี้ก็มีอยู่ห้าเจ็ดเจ็ดเก้า อันนี้สามแปดนี่ก็คู่ขี้สามสองก็คู่ขี้สามศูนย์ก็คู่ขี้ นั่นทีนะหนึ่งหก ก็ขี้คู่
จ้า
หนึ่งหนึ่งแปดก็ขี้คู่ เออหนึ่งศูนย์ก็ขี้คู่ ลองจับแบบนี้เบิ้ง แต่ว่าสูตรเก่าละมันก็เขากันสูตรเก่าน่ะละเขาคือวิ่งคือเก่า
จ้าพ่อ
เออวิ่งสามกับหนึ่งคือเก่าหลักหนึ่งเพียงแต่ว่าเปลี่ยนมือนี่ลองลองมาจับเลขคู่เบิ้งเพราะว่าเมื่อวานนี่มันออกขี้หลายเขาจะบอก
โอ้จ้าจ้า
เพราะว่าสังเกตดูแล้วฮานอยนี่นั่งซ้อมมันอยู่ถ้าสมมติว่าวันนี้มันมาขี้ขี้เยอะๆแล้วมันก็จะสลับเอาคู่มาหรือว่าคู่ขี้อย่างนี้นะ
จ้าพ่อ
เออมันเป็นเป็นทำนองนั้น เพราะว่าสูตรเขามีหลายเขาก็จับไปมันก็ติดปังคือเก่าล่ะ
จ้า
อืมคือเอาเอาเอามองว่าเลขมันมาแบบไหนมันไปแบบนี้มันมา อ่ามันมาทางบกหรือทางน้ำมึงสินะ
<laughs> โอ้
แต่มันมาทางบกเข้าเก่าทางบกกันมาทางน้ำเขาก็เอาทางน้ำนะ
ย จ้า
อืมเป็นสนามเบาร้ายแล้วเอาถ่ายคลิปแล้วระวังเลขกันได้ล่ะ
จ้าจ้า
ห้าหนึ่งศูนย์ระวังดีๆอืมเลขบ่หลายตัวซื้อรวด
จ้า
อืม ขามันเข่าขามันได้เงินได้ทองใส่กัน เดี๋ยวนี้มันให้หาเงินยากหาเงินซื้อปลาทูปลายังปนก็ได้ปลาทูปนจักเข่งท้องเข่งก็ดีตัวเนาะ
จ้าพ่อ
เออจังซั่นตัว อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆดอกบ่ได้ให้ว่าอันเอาไปแล้วไปโดดซักบ่แม่นเด้ ชอบเบิ่ง พิจารณาเบิ่ง เอาไปใส่กับอาจารย์ฟืนเบิ่งแต่พอเลขวิ่ง ทิมบ่ได้ ถ้าผู้ใดว่าเขาแม่นๆก็จับใส่กระโดดมันก็โอเคนะ
จ้า จ้าพ่อ
มันนั่นล่ะแต่ว่าก็ อันที่ปล่อยไปก็มันก็เข้าอยู่ดอกทุกงวดอยู่ งวดที่ผ่านมาว่าหันมันก็ ทั้งหมดเลขที่เฮ็ดไปมันเข้าจะคู่ หาหนึ่งเก้าสามศูนย์ห้า ศูนย์หก
จ้า
มันก็ออกไปสี่คู่ได้มันก็ได้
โอ้ยมานคักพ่อ
อืมมันก็บ่ได้พ่อก็บ่เท่าได้บ่ได้หรอกซื้อได้ค่าเดียวพ่อโอเคแล้วเพราะว่าซื้อถึงแล้วพ่อหยุดไง
จ้า
พ่อได้บ่มาซื้อต่อ พอลังเทื่อถ้าเฮาซื้อต่อไปแล้วแต่มันนี่มันก็ ดึงเงินเฮากลับนะดึงเกียร์ออกไปนำมึงสินะ
แม่นจ้าพ่อแม่นจ้า
เออมันบ่คุ้มเล่นน้อยอย่าอย่าไปโลภมาก เฮาเล่นกันถือแล้วเฮาหยุด มันมันจังสิได้เงินใช้มันจังสิเหลือเงินนะ
จ้าพ่อ
กันเฮาไปซื้อมันหลายโอ้มันสิออกอีกบ่เนาะออกอีกซะเนาะอย่าไปคิด อืมคือคือหยุดน่ะคือโชคเฮามีสำนั่นเอาสำนั่นเถอะก่อนเพราะเลขมันออกทุกมื้อไง
จ้า แม่นอยู่พ่อ
อืม บาดนี้คันถือข้านแรกแล้วไปใส่ข้านสองข้านสามบาดนี้ เบิดข้านสามเกียร์น้องไปนำแทนที่ว่าจะได้ร้อยหนึ่งเสียสองร้อยจังซี่แหล้ว
จ้าพ่อ
พอเคยเห็นมาแล้ว เอฟ ซี อยู่นี่ละอยู่บ้านเฮานี่ละ ผัวกับเมียเล่นเลขด้วยกัน
<laughs>
ผัวกับเมียเล่นเลขด้วยกันแล้วก็เรียกบาดนี้เมียซื้อถือซื้อถือซื้อถือแต่ผัวซื้อบ่ถือ
จ้า
บาดจะถือแล้วก็บ่หยุดนะไอ้บ่ ก็คือไปเลยกับกาบางทีมันก็บ่ได้เงินแล้ว มันก็เจียน้องก็ไปน้ำไปเล่นวัดพู้นแล้ว
จ้า
หากินข้าวน้ำน้ำหลวงพ่อไปเลย
<laughs>
อ้าวถ่ายคลิปแล้วอวยพรใน เอฟ ซี
จ้าพ่อ
เออให้โชคดีกันทุกคู่ทุกคน ซื้อเลขจะได้ก็ออกตัวนั้นเมื่อแรกนี่ไก่คือ ทุกลูกทุกงวดที่ผ่านมาขอให้ปังๆลำๆรวยๆกันทุกคน เออเจ้าของซ่องมันนั่นละ ดูดีมีแห้งอย่าสิเจ็บอย่าสิไข้อย่าสิป่วย หาเงินหาทองให้มันหมานลำๆรวยๆ เออมันยังสิได้เดินไปทางหน้า แต่ว่าหาเงินบ่ได้บ่ได้เดินเด้หยุดเด้
จ้า
นั่นแหละอ้าวโชคดีมีชัย
จ้าพ่อขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้าพ่อ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ